แฟนๆ ของแบรนด์ SUQQU ฟังทางนี้ค่ะ Collection Japan Limited Edition วางจำหน่ายที่ Hankyu Umeda ที่แรก สวยมาก ตัวแรกเป็น One Touch Eyes เบอร์ หนึ่งหนึ่งสี่ Cream Eye Base สีชมพูอมน้ำตาล ผสมมุกโพลาไรซ์สีเขียวและสีน้ำเงิน โดดเด่นสร้างมิติของดวงตาด้วยสีเดียว จะทาเดี่ยวๆ หรือทาผสมกับสีอื่นได้เลย ต่อมาเป็นตัว Signature Color Eyes เบอร์ หนึ่งสองเก้า พาเลตตารุ่น Limited Edition มีเฉพาะในญี่ปุ่นเท่านั้น ให้ดวงตามีมิติและประกายแวววาว ผสมผสานระหว่างสีชมพูและน้ำตาล ไม่ดูหวานจนเกินไป ดูเป็นผู้ใหญ่ลุคอบอุ่น และเปล่งประกายที่สุด ต่อกันที่ Pure Color Blush เบอร์ หนึ่งสี่สี่ ชุดสีปัดแก้มและไฮไลท์ โทนสี Rose Gold รุ่น Limited Edition มีเฉพาะในญี่ปุ่นเท่านั้น สีสวยแวววาว เนื้อสัมผัสละเอียดเหมือนผ้าซาตินเลยค่ะ สามารถผสมสองสีใช้พร้อมกันหรือแยกกันแบบนี้ก็ได้ และตัวที่ขายดีมากที่สุดก็คือลิป Treatment Wrapping Lip เบอร์ หนึ่งศูนย์ห้า ลิปที่มีส่วนผสมของไข่มุกสีชมพู ให้ริมฝีปากดูสวยอิ่มเอิบ ส่วนเบอร์ หนึ่งศูนย์หก มีส่วนผสมของไข่มุกและสีทองแวววาว จะทาเดี่ยวๆ หรือทาทับด้วยสีอื่น เปลี่ยนลุคได้ตามใจชอบเลยค่ะ เซตนี้มีวางขายที่ฮังคิวอุเมดะถึงวันที่ สิบ ตุลาคมนี้เท่านั้น สนใจรีบสั่งจองนะคะ